ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการบรรจุภัณฑ์และการขนย้ายวัสดุนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของบทนี้ก็คือเพื่อให้นักเรียนเพื่อให้นักศึกษา เข้าใจความสำคัญของบรรจุภัณฑ์นะคะที่มีต่อการจัดการด้านโลจิสติกส์เนาะความสำคัญของการขนย้ายวัสดุนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างการบรรจุภัณฑ์และการขนย้าย หน้าที่บทบาทนะคะที่สำคัญของบรรจุภัณฑ์ในด้านโลจิสติกส์ก็เพื่อความสะดวกนะคะง่ายต่อการขนย้ายต่อการเคลื่อนย้ายนะคะรวมถึงในเรื่องของต้นทุนด้วยนะคะโดยการปรับเปลี่ยนวัสดุการลดขนาดการเพิ่มขนาดของกล่องมีวัสดุกันแทกเพื่อป้องกันสินค้าชำรุดเสียหายหรือได้รับ แรงกระทบนะคะทำให้แตกหักเสียหายนะคะดังนั้นบทบาทหน้าที่ของบรรจุภัณฑ์โลจิสติกส์จะแบ่งออกเป็น3ประการด้วยกัน อันแรกก็คือทำหน้าที่ในการเก็บรักษา ป้องกันสินค้า ไม่ให้ได้รับความเสียหาย อำนวยความสะดวกในเรื่องของการจัดเก็บจัดวางสินค้าให้เป็นระเบียบสามารถตรวจนับตรวจเช็คได้ง่าย อันที่2ก็คือ ทำหน้าที่ในด้านของการขนส่งนะคะทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายที่มีความปลอดภัย สามารถส่งตรงได้ถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยนะคะได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นในการจัดเรียงขึ้นตู้คอนเทนเนอร์หรือขึ้นหลังรถบรรทุกต่างๆนะคะ อันที่3ก็คือทำหน้าที่ลดต้นทุน ในเมื่อพื้นที่นะคะพื้นที่ในการจัดเรียง กล่องต่างๆเก็บ ได้อย่างมีระเบียบมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้สามารถจัดสรรพื้นที่การลำเลียงได้ง่ายขึ้น นะคะประหยัดเนื้อที่ทำให้การขนส่งได้ง่ายขึ้นสะดวกต่อการ เคลื่อนย้ายการขนย้ายการเก็บรักษานะคะสามารถวางเรียงทับ ซ้อนกันได้นะคะ ก็จะทำให้สามารถขนส่งได้ครั้งละมากๆหรือว่าขนส่งแบบเต็มคันรถนะคะ เนาะอย่างตัวอย่างเนาะก็ถ้าเป็น แพคเกจจิ้งที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ก็จะมีการจัดเรียงขึ้นลำเรือนะคะในขนาดของไซส์ตู้คอนเทนเนอร์ที่มีความเท่ากันนะคะก็จะทำให้สามารถจัดเรียงได้ง่ายขึ้นความเป็นระเบียบในการ control นะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาหรือตรงกลางให้เรือสามารถแล่นได้ อย่างสมดุลนะคะไม่เอียงซ้ายหรือเอียงขวาซึ่งจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุเรือคว่ำได้นะคะดังนั้นการจัดเรียงการวางน้ำหนักการคำนวณน้ำหนักจึงเป็นเรื่องสำคัญเนาะ หรือแม้กระทั่งการขนส่งทางรางนะคะรถไฟต่างๆในการจัดเรียงตู้นะคะคอนเทนเนอร์ก็จะมีการนับขบวนตู้นะคะจัดเรียงซ้อน ทับเป็น2ชั้นนะคะถ้ามันมีขนาดไซส์เท่ากันมันก็จะสามารถวาง ซ้อนกันได้นะคะ การนับก็จะง่ายขึ้นหรือการขนส่งทางอากาศทางเครื่องบินนะคะก็ต้องมีขนาดไซส์ตู้ที่พอเหมาะนะคะสามารถขนย้ายผ่าน เครื่อง นะคะโหลดเข้าเครื่อง นะคะได้เนาะ ดังนั้นความสัมพันธ์ของบรรจุภัณฑ์กับการทำธุรกิจก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าให้กับตลาดได้นะคะรวมถึงสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรสร้างแรงจูงใจในการที่อยากจะซื้อสินค้ายกตัวอย่างง่ายๆเลยถ้าเป็นอาหารเป็นคุกกี้นะคะเนาะอย่างของ S&P เงี้ย มาและช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่กล่องสวยมาแล้วนะคะข้างในรสชาติของคุกกี้ก็คือเป็น basic ธรรมดาเนาะก็คือเป็นรสช็อกโกแลตเป็นรสวานิลา หรือรสใบเตยธรรมดานะคะแต่ว่า packaging สวยดังนั้นหรือถ้าเป็น บางอย่างที่ใส่บรรจุภัณฑ์ที่เป็นกล่องไม้ก็สามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้เช่นกันนะคะก็จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีกับองค์กรเนาะดังนั้น การทำนะคะแพคเกจจิ้งที่ดีก็สามารถเป็นสื่อทางด้านการตลาดส่งเสริมทางด้านการตลาดได้นะคะรวมถึงการระบุสรรพคุณคุณสมบัติต่างๆนะคะตามสินค้าต่างๆก็ทำให้สามารถอ่านง่ายนะคะใช้ง่ายผู้บริโภคก็สามารถเข้าถึงได้ก็เพิ่ม ภาพลักษณ์ที่ดีเพิ่มชื่อเสียงนะคะปากต่อปากให้ผู้คนอยากซื้อสนใจสินค้าของเรานะคะแล้วก็ การบรรจุภัณฑ์ที่ดีลดแรงกระแทกต่างๆอย่างที่บอก นะคะมันสามารถช่วยลดการแตกหักได้การระเหยนะคะหรือว่า ความเสื่อมสภาพได้นะคะก็ทำให้เกิดความไว้วางใจความเชื่อใจจากผู้บริโภคนะคะ บทบาทของบรรจุภัณฑ์ในฐานะที่เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของโลจิสติกส์นะคะก็มีอยู่3อย่างนะคะก็คือในเรื่องของการป้องกันเนาะอย่างที่บอกการป้องกันรักษาไม่ให้ได้รับความเสียหายในเรื่องของการขนส่งที่ให้เกิดความสะดวกปลอดภัยเคลื่อนย้าย ได้ง่ายสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงการประหยัดเนื้อที่ในการจัดเรียงจัดวางที่มันสามารถซ้อนกันได้นะคะก็จะทำให้สามารถขนส่งได้เพิ่มมากขึ้นในปริมาณที่มากขึ้น ประเภทของการบรรจุภัณฑ์โลจิสติกส์นะคะก็จะมีบรรจุภัณฑ์เพื่อการขายปลีกก็คือนะคะการขายปลีกแบ่งเป็นปลีกย่อยเป็นหน่วยย่อยๆนะคะเป็นหน่วยต่อชิ้นเพื่อความสะดวกในการส่งมอบให้กับลูกค้านะคะส่วนการขายส่งก็คือสะดวกในการ จัดเรียงที่เป็นปริมาณที่มากขึ้นอย่างเช่น6ชิ้น12ชิ้น24ชิ้นนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดเนื้อที่เนาะในการเก็บรักษาในคลังสินค้าแล้วก็ส่งมอบให้กับผู้ค้าปลีกหรือผู้ค้าส่งได้สะดวกมากยิ่งขึ้นในการตรวจนับตรวจเช็คนะคะ ส่วนบรรจุภัณฑ์ชั้นนอกนะคะก็คือการป้องกันความเสียหายเนาะอาจจะเป็นลังไม้นะคะเป็นพาเลทมี การป้องกันละอองน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้สินค้าเสียหายต่างๆนะคะ มีสินค้า ที่อันไหนมันต้องมีความแตกหักเสียหาย ก็ต้องมีสิ่งที่ต้องป้องกันการกันกระแทกได้นะคะ หรือบรรจุภัณฑ์ไหนที่มันมีสินค้าที่ต้องใช้อุณหภูมิในการควบคุมความเย็นก็อาจจะต้องมี กล่องเก็บความเย็นนะคะ ที่จะควบคุมสินค้าตัวนั้นเนาะ ดังนั้นจุดมุ่งหมายและประโยชน์ของการ ขนถ่ายนะคะ นี่คือการขนถ่ายแล้วเนาะ การขนถ่ายวัสดุนะคะ ก็คือลดต้นทุนในเรื่องของลดการขนถ่าย วัสดุที่ใช้แรงงานนะคะ ก็คือจะใช้อุปกรณ์ทำงานแทนนะคะ ใช้เครื่องจักรทำงานแทนก็จะลดแรงงานได้ สามารถนำคนมาใช้ทำหน้าที่ในการควบคุม เครื่องจักรอุปกรณ์แทนนะคะ ลดแรงงานในเรื่องของการตรวจนับนะคะ ก็จะสามารถใช้ระบบในการตรวจนับ นะคะทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็พนักงานควบคุมการผลิตก็สามารถตรวจสอบคุณภาพได้นะคะ ช่วยในเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถในการทำงาน ในเมื่อมีพื้นที่ที่มันเหลือเนาะที่มันเหลือจากการที่มีการจัดเรียงการขนย้ายนะคะ มันก็ทำให้มีพื้นที่เหลือสามารถวางอย่างอื่นได้ เมื่อมันมีการวางสินค้าซ้อนกันได้ทำให้มันสูงขึ้นได้ มันลดพื้นที่ความเสียเปล่าได้นะคะ ก็สามารถนำไปปรับปรุงแผน ของโรงงานนะคะ เพื่ออาจจะขยายสายการผลิตขยายผลิตภัณฑ์อื่นนำผลิตภัณฑ์อื่นมาวางนะคะ ในพื้นที่ที่มันว่างอยู่หรือว่าปรับ เป็นพื้นที่ที่มันใช้ประโยชน์ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ อันที่ 3 ก็ปรับปรุงในเรื่องของสภาพแวดล้อมในการทำงาน ก็จะทำให้มันสะดวกนะคะ สะดวกการทำงานได้ง่ายขึ้น ลดอุบัติเหตุนะคะ ที่จะได้รับความเสียหายเนาะทั้งแก่คนแล้วก็แก่ทรัพย์สินที่มันจะเกิดขึ้นทำให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานเพิ่มมากขึ้น อันที่ 4 ก็คือปรับปรุงเพื่อส่งเสริมการขายในเมื่อมีการจัดเรียงเป็นระเบียบตรวจนับสต็อกได้ง่าย ก็จะรู้แล้วว่าสินค้าไหน พร้อมเพียงพอต่อการจำหน่ายก็ทำให้เกิดการขายที่รวดเร็วขึ้น การให้บริการแก่ลูกค้าที่รวดเร็วขึ้น รวมถึงการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าได้ตรงตามเวลาทันต่อเวลาเพิ่มมากขึ้น ก็จะช่วยให้เกิดความพึงพอใจกับตัวลูกค้าเองนะคะ ช่วยเพิ่มปริมาณยอดขายได้นะคะ ระบบการขนย้ายวัสดุนะคะ ก็คือการจัดเตรียมสถานที่ทำงานให้มันอยู่ในตำแหน่งนะคะ ในตำแหน่งที่มันควรจะอยู่ตามความเหมาะสม มีการจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับการเคลื่อนย้าย ผ่านกระบวนการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้า อำนวยความสะดวกให้กับกระบวนการผลิตนะคะ ให้สามารถผลิตสินค้าได้ทันต่อเวลา เนาะ มันก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายวัสดุและ สินค้าคงคลังนะคะในระหว่างการผลิตก็รวมถึงการเคลื่อนย้ายตัวสินค้าที่ผลิตเสร็จภายในโรงงานนะคะให้มันเกิดความรวดเร็ว นะคะรวมถึงลดพื้นที่เนาะในคลังสินค้าลดระยะทางนะคะในการขนส่ง ด้วยนะคะถ้ามันจัดเรียงการเคลื่อนย้ายได้อย่างมีระเบียบมากยิ่งขึ้นเนาะอันนั้นปัญหาของการจัดการบรรจุภัณฑ์โลจิสติกส์นะคะ ก็มีปัญหาเรื่องของการออกแบบนะคะในการพัฒนาก็ยังขาดบุคลากรทางด้านนี้อยู่นะคะ หรือปัญหาเรื่องของการเลือกใช้วัสดุที่จะเป็นบรรจุภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นลูกฟูกเป็นลังไม้นะเป็นกล่องพลาสติกต่างๆบางอย่างมันยังเลือกใช้ไม่เหมาะสมเนาะมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่รวมถึงต้นทุนที่มันถ้าเป็นลังไม้เนาะมูลค่ามันก็จะ สูงกว่าพลาสติกถูกไหมนะคะหรือแม้กระทั่งขวดแก้วก็จะมีราคาที่สูงนะคะเนาะมันก็จะมีผลต่อต้นทุนในบรรจุภัณฑ์ นะคะ รวมถึงปัญหาในเรื่องของการขนส่งอย่างที่บอกถ้าเป็นขวดแก้วมันก็ต้องมีบรรจุภัณฑ์ที่มันป้องกันการกระแทกการแตกเสียหายเพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมถึงปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันจะมีผลถ้าเราใช้พลาสติกมากๆนะคะมันก็เมื่อมีผลต่อสิ่งแวดล้อมเพราะมันจะเป็นขยะที่สามารถย่อยสลายเองไม่ได้นะคะ แนวทางการจัดการ บรรจุภัณฑ์โลจิสติกส์ให้มีประสิทธิภาพอย่างที่บอกมันต้องมีการพัฒนาออกแบบนะคะดังนั้นมันยังขาดคนตรงนี้เราก็ต้องมีการสรรหาเนาะมีการส่งเสริมให้คนมีทักษะความรู้นะคะที่จะช่วยในเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้มันมีความน่าสนใจเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้นะคะแล้วก็ ให้มันเหมาะสมกับตัวสินค้า ประเด็นสำคัญเลยที่แต่ละบริษัทต้องการก็คือเพื่อที่จะลดปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกสามารถใช้ซ้ำได้อีกนะคะก็จะเป็นข้อดีเนาะของตัวบรรจุภัณฑ์ตัวนี้นะคะแล้วก็ป้องกันความสูญเสียหายเนาะระหว่างการขนส่ง ดังนั้นการออกแบบบรรจุภัณฑ์โลจิสติกส์นะคะอย่างที่บอกก็สอดคล้องในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ต้องสอดคล้องกับเรื่องของตลาดความต้องการของผู้บริโภคซัพพลายเออร์ต่างๆนะคะให้เหมาะสมกับรูปแบบในการขนส่งที่เราจะขนส่งทางรถ ทางถนนทางรางทางเรือทางเครื่องบินนะคะ ต้องใส่บรรจุภัณฑ์ยังไงถึงจะเหมาะสมนะคะวัสดุต้องมีน้ำหนักเบาเพื่อจะประหยัด ในเรื่องของค่าขนส่งถ้ามันหนักเกินไปค่าขนส่งมันก็แพงนะคะ เนาะอย่างที่บอกก็ช่วยลดความเสียหายได้นะคะช่วยลดความเสียหายได้เนาะวางเรียง ซ้อนกันได้ทำให้สามารถขนส่งได้เต็มคันรถก็จะช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งลดต้นทุนในการขนส่งได้ลดระยะเวลานะคะลดระยะเวลาในการต้องขนส่งหลายเที่ยวนะคะก็จะทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรดีขึ้นเนาะ ในเมื่อเราส่งสินค้าได้อย่างปลอดภัยนะคะ ไม่เสียหายส่งตรงเวลานะลูกค้าก็จะชื่นชอบมั่นใจไว้ใจเรานะคะ ก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของบริษัทเนาะอย่างที่บอกไปบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็เพื่อที่จะลดในเรื่องของการทำลายสิ่งแวดล้อม ก็จะมี 7R เข้ามาช่วยนะคะ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่หมุนเวียนได้นะคะ หลีกเลี่ยงวัสดุที่ทำลายธรรมชาตินะคะ ที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง หรือทำให้เกิดขยะมูลฝอยต่างๆเนาะสิ่งเหล่านี้ 7R ก็ต้องนำมา ใช้ในการบริหารงานในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้คนนะคะเริ่มใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้น เราจะเห็นได้ว่าห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าหลาย ๆ แห่งเริ่มลดการใช้ถุงพลาสติกมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ นับวันก็จะเริ่มลงมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะเกิดภาวะโลกร้อนต่างๆนะคะ หรือฤดูกาลที่มัน ไม่ตรงตามฤดูกาลเนาะ ก็ทำให้คน หันมาสนใจสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้นอกจากสิ่งแวดล้อมแล้ว เรายังต้องมีการนำเทคโนโลยีนะคะมาช่วยใน บรรจุภัณฑ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการอ่านของบาร์โค้ดนะคะที่จะช่วยให้การตรวจนับการเช็คสต็อกได้ง่ายขึ้นนะคะ เชื่อมโยงการจัดเก็บนะคะ RFID นะคะก็เป็นแผ่นชิปวงจรเนาะที่จะช่วยในการสแกนตรวจนับตรวจเช็คได้ในระยะที่ไกลขึ้นนะคะ ข้อ แตกต่างกันนะคะ ถ้า RFID ก็จะสามารถอ่านเขียนข้อมูลได้เนาะ แต่ถ้าเป็นบาร์โค้ดก็จะอ่านได้ครั้งเดียว อ่านได้อย่างเดียวนะคะ ใช้ได้ครั้งเดียวเนาะ แต่ RFID สามารถใช้ซ้ำได้ ป้องกันในเรื่องของฝุ่นละอองน้ำมันน้ำได้นะคะ แล้วก็อ่านได้สแกนได้ในระยะที่ไกลนะคะ แต่ก็มีราคาที่สูงกว่าเนาะ มีราคาที่สูงกว่า ก็ต้องดูความเหมาะสมนะคะของตัวผลิตภัณฑ์ของเราด้วย ดูต้นทุนของสินค้าของเราด้วยว่าเราจะใช้ RFID หรือบาร์โค้ดนะคะในการช่วยจัดเก็บจัดเรียงสินค้าเข้าสต็อกเนาะ ส่วน EDI นะคะก็เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีต่างๆนะคะที่มีการส่ง ข้อมูลในประเภทเดียวกันของธุรกิจที่ทำร่วมกันนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบอัตโนมัติเนาะไม่ว่าจะเป็นการส่งรับของนะคะใบแจ้งหนี้ใบสั่งซื้อนะคะใบแจ้งส่งสินค้าล่วงหน้าเนาะที่เป็นการลดในเรื่องของกระดาษนะคะณปัจจุบันก็ ใช้เกือบ 100% ในหลาย ๆ บริษัทแล้วนะคะ เนาะหลาย ๆ องค์กรแล้วก็ใช้แม้กระทั่งในหน่วยงานราชการอีกนะคะ ก็จะลดในเรื่องของนี้ ดังนั้นประโยชน์ของมันก็คือในการรับส่งนะคะ มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นไม่ต้องปริ้นนะ ไม่ต้องรอนานเนาะ ไม่ต้องเสียทรัพยากรต่างๆ ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการจัดส่งนะ จัดส่งพัสดุติดอากรสแตมป์นะคะ กว่าจะส่งถึงมันล่าช้า มันทำให้การดำเนินงานมันสะดวกรวดเร็ว การทำธุรกิจมันรวดเร็ว สามารถแข่งขันกับคู่แข่ง แข่งขันกับโลกธุรกิจในปัจจุบันได้นะคะ แล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า ก็คือในการติดต่อที่มันรวดเร็วขึ้น การส่งมอบที่มัน มีความแม่นยำขึ้นในเรื่องของเอกสาร สามารถแก้ไขได้ทันทีตามที่ลูกค้า request มานะคะ ต่อไปการขนย้ายวัสดุนะคะ ระบบการขนย้ายวัสดุก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการโซ่อุปทานขององค์กร ก็มีในเรื่องของปัจจัยนำเข้าไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ เครื่องจักรอุปกรณ์นะคะ สินทรัพย์ต่างๆนะคะ แรงงาน ทรัพยากรต่างๆที่มันมีอยู่ที่มันจะก่อให้เกิดประโยชน์ในองค์กรนะคะ ก็จะมีผลต่อต้นทุนในการผลิตเนาะ รวมถึงสินค้าที่จะมาผลิตเป็นสินค้าสำเร็จรูปที่จะออกจำหน่ายในท้องตลาดนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องมีระบบการขนย้ายขนถ่ายนะคะ ดังนั้นองค์ประกอบ นะคะที่ต้องพิจารณาในการขนย้ายวัสดุมีอะไรบ้าง การเคลื่อนย้ายเวลานะคะที่ต้องขนย้ายปริมาณการขนย้ายเนื้อที่นะคะที่ใช้สำหรับอุปกรณ์ในการขนย้าย การขนย้ายวัสดุนะคะ ขอบเขตนะคะ ขอบเขตในการขนย้ายก็สามารถขนย้ายได้ภายในพื้นที่ในออฟฟิศเลย ในพื้นที่ทำงานในสายการผลิตหรือระหว่างสายก็ได้ ระหว่างฝ่ายในโรงงานก็ได้ ระหว่างโรงงานที่ 1 2 3 ก็ได้นะคะ ระหว่างองค์กร หรือเคลื่อนย้ายในระบบของการขนส่งเองก็ได้นะคะ มีหลากหลายเนาะ ระบบของการเคลื่อนย้ายวัสดุนะคะ ก็เคลื่อนย้ายโดยเครื่องจักรนะคะ อาจจะไปใช้รถโฟล์คลิฟต์นะคะ ปั้นจั่น รางเลื่อนนะคะ รถลากจูงต่างๆ ที่จะช่วยลดในเรื่องของกำลังแรงงานคน ก็นำคนเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการควบคุมการใช้เครื่องจักรนะคะ ก็จะทำให้ มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่เหนื่อยมากจนเกินไปนะคะ คนไม่เหนื่อยเนาะ แล้วก็ ป้องกันสินค้าได้รับความเสียหายด้วยนะคะ การเคลื่อนย้ายอัตโนมัตินะคะ ก็มีอุปกรณ์ที่จะช่วยในการเคลื่อนย้ายตามลักษณะงานเนาะ ก็ระยะใกล้ระยะไกลเราก็ต้องดูว่าเราจะขนย้ายยังไงให้มันปลอดภัยนะคะ มันมีงาน ที่จะต้องจัดวัสดุเป็นชุดไหมแยกเป็นชุดอุปกรณ์หรือเปล่านะคะ ก็นำคนมาช่วยในการควบคุมดูแล หรืออาจจะนำระบบคอมพิวเตอร์ ที่มัน นำมาช่วยให้มันเกิดประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ดูปริมาณความเหมาะสมนะคะของการขนย้ายด้วย ดังนั้นบรรจุภัณฑ์ นะคะดังนั้นบรรจุภัณฑ์ก็มีบทบาทสำคัญ ที่จะส่งผลต่อความสำเร็จของตัวธุรกิจเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทางโฆษณาภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร การเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้า การป้องกันสินค้าเสียหาย การได้รับผลกระทบนะคะ หรือแม้กระทั่งการ ทำให้เกิดความปลอดภัย ที่จะส่งสินค้าให้ถึง มือผู้บริโภคก็ทำให้ผู้บริโภคมีความพึงพอใจ มีความไว้ใจ ความเชื่อใจ อยากจะใช้บริการหรืออยากจะใช้ บริการการทำงานร่วมกับเราต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะเพิ่มมูลค่าสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็จบในเรื่องของบรรจุภัณฑ์และการขนย้ายวัสดุนะคะ ก็ลองไปทบทวนกันดูนะคะ